ผมจะมาแนะนำวิธีการค้นหา Comment ในคลิปที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ วิธีการนะครับให้เข้าไปที่ YouTube ก่อนเลย YouTube ให้เราเลือกไปที่ My Channel ตรงนี้ นะครับตรงนี้ด้านซ้ายมือนะครับ เสร็จแล้วนะครับคลิกไปที่ Video Manager ตรงนี้ คลิกไปเลย นะครับ เสร็จแล้วมองลงมานะครับ ที่หัวข้อ COMMUNITY นะครับ คลิกเลย โอเคนะครับ ก็จะปรากฏ ที่หัวข้อ Comment เลยนะครับ ที่ด้านขวานะครับ ก็จะมีคำว่า search comment ถ้าเราอยากจะพิมพ์ คำค้นหาอะไรก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ มันจะวิ่งเข้าไป search ในตัว Comment ทั้งหมดของเราให้นะครับ เช่นผมจะพิมพ์คำว่าเพลงเข้าไปนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาบ่นมาบอกว่าเพลงดังเกินไปนะครับ ฟังไม่ค่อยได้ยินนะครับ ผมก็จะทำการแก้ไขคลิปอันนั้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการเอาตัดเสียง background ออกไปนะครับ เสียงเพลง background ออกไปนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปใหม่นะครับโอเคนี้พอผมพิมพ์คำว่าเพลงแล้วนะครับ ผมก็กดปุ่มตรงนี้นะครับแว่นขยายตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ นะครับมันจะไปค้นหานะครับ นี่นะครับมันบอกว่าค้นหาไม่เจอ ไม่เจอได้ไงครับ ทั้งๆที่เมื่อกี้นะครับ ผม back ให้ดูนะครับ มีคำว่าเพลงอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่วิธีการแก้ไขตรงนี้นะครับ ให้เราลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับ จะมีเขียนว่า language ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ YouTube มันเลยงงนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยซะนะครับ คลิกเข้าไปทีหนึ่งนะครับ นี่ผมคลิกแล้วนะฮะ ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่เห็นไหมฮะ นี่อังกฤษ US อยู่นะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาไทยตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับไทย คลิกไปเลย ตึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ สังเกตว่าเมนูด้านซ้ายเรานี้นะครับ เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นภาษาไทยอยู่แล้วคิดว่า search ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ กดค้นหาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่าเพลงเข้าไป แล้วกดค้นหาตรงนี้ปึ๊ก นี่นะครับคือขึ้นมาแล้วครับ เพลงดังไปครับนี่ฮะ จะเปิดเพลงประกอบทำไมไม่ค่อยได้ยินเนี่ยอย่างเงี้ยครับ คลิปพวกนี้เนี่ยฮะผมจะทำใหม่นะครับ นี่ผมจะเอาออกมาตัดออกใหม่หมดเลยนะครับ ตัดนี่คือหมายถึงว่าตัดเสียง background ออกนะครับ แล้วก็ส่งคลิปขึ้นใหม่ดีกว่านะครับ โอเคเนี่ยนี่ก็เป็นวิธีการค้นหานะครับ แต่ว่าผมเท่าที่ผมลองเล่นเนี่ย บางทีมันก็ไม่เจอจริงๆนะฮะผมพิมพ์คำว่าดังอย่างนี้นะครับ ไม่รู้มันเป็น bug ของมันหรือเปล่า bug ของ YouTube ครับ กดค้นหา ปึ๊บ ดังเลยไหม ดังเนี่ย ไหนคำว่าดังมันอยู่ไหน ผมยังไม่เจอเลย นะครับ เนี่ยมันกลายเป็นดงไปอย่างนี้ พอพิมพ์คำว่าดังเนี่ย มันกลายเป็นดงไปเฉยเลยจริงๆมันต้องเป็นคำว่าดังนะครับ ไม่รู้ทำไม แล้วไม่รู้จะแก้ไงด้วยนะครับ อย่างนี้นะฮะ ถ้าพิมพ์คำว่าเพลงยังดีนะครับ พิมพ์คำว่าเพลงยังเจอนี่ครับ นี่เพลงดังไหมครับนะฮะ เข้าใจว่าพอมีคำว่าสระเข้ามาปนเนี่ยมันจะเพี้ยนไปเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการก็มีประมาณเท่านี้นะครับเราก็ลองเข้ามาค้นหาตรงนี้ดูนะครับ แล้วก็จะได้เอาไปปรับปรุงคลิปให้ได้ ดีที่สุดนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ